น้องแบงค์จะพามาชมนะครับ9ไม้มงคลน่าสะสมนะครับ ที่ทุกคนน่าจะหามาปลูกไว้ในบ้านเรือนนะครับ เชื่อว่าเป็นสิริมงคลนะครับ เสริมโชคลาภ เสริมโชคลาภการงานการเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นแรกนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าเดรีด่างนะครับ ลักษณะของต้นเดรีนะครับ ก็ จะเป็นพื้นใบสีเขียวนะครับ แต่ต้นนี้นะครับ จะพิเศษกว่านั้นก็คือ ด่างขาวนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นเดรีด่างนะครับ เชื่อว่าปลูกไว้ที่บ้านนะครับ จะเสริมโชคลาภนะครับ ความเป็นสิริมงคลให้กับท่านผู้ให้กับการค้าขายนะท่านผู้ชม ต้นต่อมานะครับ ชื่อว่าไม้แหย่แย้นะครับ เป็นไม้เก่าโบราณนะครับ หายากนะครับ เมื่อก่อนเขาก็จะตัดกิ่งนะครับ ไปแหย่แย้นะครับ แย้ก็จะออกมาจากรูนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้าปลูกไว้ที่บ้านเรือนก็จะช่วยเรื่องค้าขายนะครับ การงานการเงินโชคลาภยศตำแหน่งนะท่านผู้ชมนี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าควรมีเก็บไว้หน้าบ้านนะครับ ต้นต่อมานะครับ เชื่อว่าเป็นกวักพระพรหมนะครับท่านผู้ชม กวักพระพรหมบ้านไหนปลูกกวักพระพรหมนะครับ บ้านนั้นก็ สงบร่มเย็นนะครับนี่นะครับ ต้นต่อมานะครับ เชื่อว่าทุกคนก็มีเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าเสน่ห์จันนาคนะครับ เสน่ห์จันนาคนะครับ จะช่วยเรื่องเงินทองนะครับไหลมาเทมานะท่านผู้ชมนะครับ ใบจะแบบเงาเงานะครับ นี่เสน่ห์จันนาคนะครับ ต้นต่อมานะครับ ชื่อว่าณหน้าทองนะครับ นี่บ้านใครปลูกนะครับ ก็มีเงินมีทองนะครับพ่อค้าแม่ค้าควรหามาปลูกไว้นะครับ ชื่อว่าณหน้าทองนะครับ มาที่ต้นที่6ของเรานะครับ น้องชื่อว่า แก้วสารพัดนึกนะครับ เชื่อว่าบ้านไหนมีแก้วสารพัดนึกปลูกนะครับ บ้านนั้นนะครับก็ จะทำการสิ่งใดนะครับ ไม่ติดขัดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แก้วสารพัดนึก นะครับ ต้นที่7ของเรานะครับโอ้เป็นบอนสีเอ้ยเป็น <laughs> โทษทีนะครับ น่าจะเป็นตระกูลนะครับ พวก เลื้อยนะครับ เนี่ยเลื้อยนะครับ น้องชื่อว่ากุมารดำนะท่านผู้ชม กุมารดำเป็นบอนเป็นกุมารดำเป็นพืชนะครับ ที่นำมาปลูกไว้ที่บ้านเรือนนะครับ ถือว่าเรียกลูกค้านะครับ ให้เข้าบ้านเข้าเรือนนะครับ นี่ครับกุมารดำนะครับ เป็นบอนเป็นต้นไม้ที่หายากนะครับ ในปัจจุบันนี้นะ หาดูยากนะครับกุมารดำนะครับ ครับต้นที่8นะครับ ชื่อว่าว่านนางคุ้มนะครับ เชื่อว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านเรือนนะครับ ก็ช่วยในการคุ้มภัยนะครับ คุ้มครองคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ว่านนางคุ้มนะครับ ต้นที่8ของเรา มาถึงต้นที่ 9 ของเรานะครับโอ้ เป็นใบที่มี7สีนะครับ นี่น้องชื่อว่าโพเจ็ดสีนะครับ ต้นใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะครับ เชื่อว่าถ้าปลูกไว้บ้านเรือนนะครับ ก็จะมีสิริมงคลนะครับ มีแต่ความดี การเงินการงานเข้ามาในบ้านนะท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมรู้อย่างนี้แล้วครับ ก็ควรหา ไม้ประดับนะครับ มาตกแต่งบ้านเรือนนะท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งนะครับ ก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับพวกการงานการเงินนะครับ เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับทำให้เราสดชื่นตอนเช้าเมื่อเราได้ดูนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง แบงค์บอนสีด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับลาไปกับภาพโพเจ็ดสีสวยๆนะครับ